ตัวแทนหมู่บ้าน กรรชัย ถามบิ๊กโจ๊กหลังคนสงสัยชุดที่ใส่บ็อกเซอร์-ถุงเท้า จากกรณีที่ตำรวจไซเบอร์พร้อมชุดคอมมานโดนำหมายค้นเข้าตรวจสอบบ้านพักพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจและบ้านที่ซื้อไว้ให้ลูกน้องพักรวม 5 หลังภายในหมู่บ้านในซอยวิภาวดี 60 หลังสโมสรตำรวจ หลังพบคนใกล้ชิดมีส่วนเกี่ยวข้องพรบ.การพนัน ซึ่งทางด้าน บิ๊กโจ๊ก ยืนยันว่าตนเองไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามที่กล่าวอ้าง ส่วนลูกน้องของตน หากใครที่ถูกออกหมายก็ต้องไปต่อสู้กันเอง หากลูกน้องทำผิดก็ว่าไปตามผิดไม่ละเว้นใดๆทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ วันที่ 25 กันยายน 2566 บิ๊กโจ๊กได้โฟนอินเข้ามาพูดคุยในรายการโหนกระแส โดยได้ชี้แจง ยืนยันว่าเป็นการเจตนาดิสเครดิต และเป็นการเมืองในตำรวจ ซึ่งตนก็เตรียมตัวไว้แล้วและยืนยันว่าไม่ได้รู้จักหรือเกี่ยวข้องอะไรกับมินนี่ เจ้าแม่เว็บพนัน ขณะที่ทางด้านหนุ่มกรรชัยถามบิ๊กโจ๊กว่าเมื่อเช้านี้ตอนเกิดเหตุงงหรือไม่ รู้ตอนไหนว่ามีกำลังตำรวจมาที่บ้าน ซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจได้บอกว่าไม่รู้เลยครับ ผมก็งงเหมือนกัน มารู้ตอนที่ลงมาแล้วกำลังจะไปออกกำลังกายลงมาก็เจอคอมมานโดเต็มบ้านแล้ว หนุ่มกรรชัยจึงถามต่อไปว่าท่านใส่ถุงเท้านอนด้วยเหรอครับ แล้วท่านใส่บ็อกเซอร์ลงมายืนเท้าสะเอวแบบนี้เลยนะครับ บิ๊กโจ๊กได้หัวเราะเล็กน้อยก่อนตอบว่า ผมก็ใส่ถุงเท้านอนนั่นแหละครับ ลงมาชุดนี้เลย ผมก็โปร่งใสนะครับ อยากค้นบ้าน ผมก็ให้ค้นทุกซอกทุกมุม ผมไปเปิดให้เองเลยทุกห้อง เพียงแต่ว่าขอให้ผู้บัญชาการเขาเข้ามาเองหน่อย เพราะผมเองก็เป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ให้นายเขาเข้ามาเองหน่อยให้มันน่าเชื่อถือ จะมาค้นได้ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่เด็ก ถามอะไรก็ตอบไม่ได้ใช่ไหมครับ